สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีทางคลิปค่ะ สวัสดีนะคะบ๊ายบาย
ทำอะไรคะ
เตรียมอุปกรณ์ไอ <laughs> เตรียมทุกอย่างเพื่อจะแกงเห็ดขมใส่หน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด สลับกันค่ะ ตะไคร้ค่ะพี่น้อง
เตรียมวัตถุดิบ แกงเห็ดขม
ใช่ค่ะ
ใส่หน่อไม้
ใส่หน่อไม้ไปดูในหม้อสิพุดพุดพุดอยู่
กำลังเสริมหน่อไม้ไว้พี่น้อง
คั่วหน่อไม้อยู่
เสริมหน่อไม้เสริมหน่อไม้ เสริมหน่อไม้ได้ที่โอ้ยหอนมือหอนมือหอนมือ
โอ้ยน่าจะได้ไหม
เปิดแก๊สแรงเลย หอนมือ ฟืบมีอย่างเงี้ยนะอย่านั่งคันเรียบร้อยพี่น้องคันเอง คันหันไม่ได้ให้เบิ่ง <laughs> ลืมตั้งกล้อง ขอให้อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนเด้อช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะเห็นคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องก่อนหมู่ก่อนพวก แซ่บๆนำกันเตรียมวัตถุดิบไว้ แกงเห็ดขม เห็ดขมก็เก็บมาจากบ้านวันนี้พี่น้องเก็บมาจากร้อยเอ็ดพุ่น น้าเพิ่นเอามาฝาก น้าเพิ่นเก็บมาฝาก ขอบคุณหลายๆครับ ขอให้น้าอยู่ดีมีแห้ง น้าเงียมน้าเงียมขอให้น้าเงียมอยู่ดีมีแห้ง เสริมหน่อไม้ เสริมหน่อไม้พี่น้อง
ปิดแก๊สได้แล้วมั้งพอแล้วมั้ง
ปิดแก๊สไปก่อน ได้ที่แล้วไป เตรียมแข้งกันมา
มากันต่ออ้าวคำติ่งมาสวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้
เตรียมเครื่องโอ้พ
เพื่อนคุณอยากแกงหน่อไม้
ริกนี่ก็มาจากสวนนี่
ใช่ใช่เดี๋ยวจะทำเป็นลูกโดด
ใส่ลูกโดด แซ่บแห้ง
ใช่ใช่ เราจะไม่ใส่พริกเยอะเนาะ
ใส่นิดเดียวพอ
มันจะเผ็ด
สวัสดีพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งทุกคน นะพี่น้องแกงเห็ดแกงเห็ด แซ่บๆน้องกันพี่น้อง อะไรเขามาเบิ่งก่อนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้อง ซื้อ
ใส่หอมแดงนิดนึง
ใส่หอมแดงด้วยเหรอ
หอมแดงเราแต่ไม่ถูกให้หมดนะ
หอมข่าตะไคร้แล้วไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบายคลิปหน่อย สวัสดีคร
บ๊ายบายัทั้งคลิป
บพี่ดีมีแห่งทุกคนทุกคน สวัสดีครับไปแล้วครับ
ใส่หอมแดงโขลกไปนิดนึง